โอ้
มานี่แหละครับ
อ่าปลาดุกหน้า
มานี่แล้วมานี่แล้วนี่
โอ้ปลาดุกหน้าเนาะ
ปลาดุกหน้าเพิ่นว่า
ใส่มาแล้วหนึ่งโต้
มานี่แล้วมานี่แล้วมือนี่
อ่าพี่น้อง
เอาซักอยู่นี่ต้น
โอ้ อ่าสบายดีพี่น้องมื้อนี้ มาออกหน้าเนาะมาซาเอาป้าอยู่นำหน้าแซงมาลุ้นกันพี่น้องว่า มันสิมีป้าหรือบ่มีเนาะ น้องตัวนี้แต่ละปีเขาเคยเอา มาเริ่มกันเลย
เบลเห็นยังเบล เห็นยัง
เก็บหอย เจ้า เขาเห็นตัวบางใหญ่เขาขุดได้นิดหนึ่ง
อ่าสิเบิดแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันเนาะว่ามันสิมีป้าหรือบ่
นี่ก็ได้เวลาหือแล้ว
คนที่แบบอันนี้ยังสิวะ
นี่ อ่าพี่น้องเห็นแล้ว มีอยู่ตัวหนึ่งสองตัวเนาะ แต่ว่าน้ำมันทันบกมืด
ได้ป้าหน่อยตัวหนึ่ง
มา นี่มาพี่น้องมามาเบิ่งปลาดุกหน้าบัดนี้
เพราะ เพราะ เพราะ
โอ้ ปลาดุกปลาดุก
ถ้าได้ตัวหนึ่ง ถ้าเอาอยู่เนาะ
สวิงมา
อ่ะ
เอ้ย
ค่อยๆหน่วยหนึ่งตัวขโยนลงมา
เออเออเออ
เปลี่ยนให้
พักมือ
พุ่นไปพุ่นเลย ตัวหนึ่ง
อ้าว
ปลาดุกไปพุ่นเลยตัวหนึ่ง
โอ้
มานี่แล้วครับ
อ่าปลาดุกหน้า
มานี่แล้วมานี่แล้วนี่
โอ้ปลาดุกหน้าเนาะ
ปลาดุกหน้าเพิ่นว่า
ใส่มาแล้วหนึ่งโต้ อ่ามาลุ้นตัวต่อไป
เดินมันที่แถวนี้แหละ
ตัวนี้เอาถือขึ้นก่อน
นี่ดิตัวหนึ่งนี่เบลเห็นบ่
ไหน
นี่นี่นี่
อยู่ฮะ เอ้า
มันปักมือเลย
มันปังมือได้เบล
เดี๋ยวมันอยู่ ภาษาหนึ่งจับเอาเลย
หนึ่ง ค่อยๆอื้อค่อยๆหน่อย ค่อยหน่อย
ไปใช้ไปสิปุ๊บไปใช้
มึงเด้อ
มันปังมือได้เบลอย่าจับมันสิปังมือ
นี่นี่ ตัวมัน
อืมอืมเห็นแล้วเห็นแล้ว
สอกหาอีกก่อน สอกหาอีกตัวที่สาม
อ่าเนาะอุ้ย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  โอ้
อยู่นี่ก็ตัว
นี่
มานี่แล้วมานี่แล้วมือนี่
เห็นแล้วพี่น้อง
เอาซักอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่
โอ้ มีอยู่เนาะ มาเอามาลุ้นอีก
นี่นี่
แถวนี้มันน่าจะอยู่แถวนี้เออเออ
นี่นะ หักมาลอยมาทีละ นี่ นี่
เปิดเบิ่งเรื่อยๆเปิดเบิ่งเรื่อยๆแถวนี้ ขอเอาขึ้นพี่น้อง
เดี๋ยวเอาซักดิ
นี่ มามาทางมามา โอ้ เบิ่ง นี่นี่
ปลาดุกใหญ่จะโต
โคน้อย พาเหยียบแค่นั้นเด้อเดี๋ยวมัน มีปลาดุก สิปากตีนได้ เห็นอยู่บ่ละ
จะปล่อยจะโซ่ตัวนี้
โอ้ไม่ได้ปล่อยมันมีเอง
นี่กินไปจักมัน โอ้คนมาบวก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 
โอ้อยู่นี่เว้ยมันหลีอยู่นี่วะ อ่า เจออีกแล้วพี่น้อง
มีว่า
นี่ นี่ ปลาดุกหน้าเนาะ แซ่บๆเลยมื้อนี้น้องเบล โอ้ปลาคอหน่อยปลาคอหน่อย
ตัวนี้แหละตัวยาวอะว่าประคอ
นี่ ว้าว นี่ <coughs> มาลุ้นเหมือนไงอีก เบิดหรือบ่
มีเดือดตกเลย
โอ้บริมืดดิเด้อ ยังไงอีกปลาดุก ฮะ
สอกหาอะไรบ่มี
บ่มีเนาะ
แม่งเอียงอันนี้ตัวยาเคยกินเลยดิ
มันกับเตา กินได้กินได้
แม่กับเตา
เบิดแล้วพี่น้องเบิดแล้ว
นี่ตัวหน่อย
ใช่
คอหน่อย
นี่เอาซัก เอาซัก
จับเบิ่ง
บ่ได้ จับบ่ได้ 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 จับบ่ได้มึงสิไปใช้ จับบ่ได้แล้วมึงสิไปใช้ จับบ่ได้ มึงสิไปใช้จับบ่ได้มึงสิไปใช้ จับบ่ได้มึงสิไปใช้ จับบ่ได้ ลูกเขาแถวตุ่ม หัวป่ะ เป็นคน
แล้วเบิดแล้ว
เบล คืองามแท้
บ่งามขี้ลาย ขี้ลายก็เชื่อเขา
เบิ่งเอามาล้างไว้
จะจับเอาก็ได้เด้นี่ กบของอาสา ตัวไหน น้ำที่นี้มันคืออุ่น
โอ้ปลาดุกหน้าครับนี่ ต้มป่นพอดีคักเทเบล นี่พี่น้อง
ผลงานมื้อนี้ ถือว่าหมานอยู่
คักเนาะ เขา ป้าเขาหน้าแซงก็ คักอยู่
พอได้กินพอได้กิน แต่ซาน้องนี่แห้งได้หลายเด้อนี่ อันนี้ซาน้องน้อยๆเออ ซาน้องใหญ่นี่
เลือกเติบบนเอาซัก
ยันได้เป็นต้นบ่จักนี่
เอาซัก
ฮะ
เลือกเติบบน
บ่เลิกปานใด
ล้างแม่
บอกว่าแกหน่อยแล้วมักมาหลินนี่นี่
นี่มักมาอาบ
อืม
ล้างนาเนี่ย
ไป ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวนาแซงเนาะพี่น้องหรือว่านาปัง อันนี้น้องเบลก็ มาเกี่ยวข้าวซอยเนาะน้องเบลเนาะ ลงมาจากเมืองเรางาม ช่วงนี้คนเกี่ยวก็ถือว่า เริ่มแล้วหลายแล้วเนาะ โอ้ อากาศนี่ก็โคตรร้อนเลยพี่น้อง นี่ นี่คือบรรยากาศอยู่ ทุ่งนาบ้านเรา SAKDA เองเนาะ อยู่เมืองวาปีแขวงสาละวัน
จะเพื่ออะไรป่านจะ
ยังบ่ทันเชื่อ นี่ก็เป็นทุ่งนา ไปเมื่อเมื่อเมื่อ